โอ้พี่จังหวะนี้พี่ต้องเข้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันแหลกมันกระตุกอยู่มันว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่เนี่ย
โอ้โหพี่ไม่ยิงอ่ะพี่ยิงดิพี่ไปอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้ตายเลยยกทีม
โห
เฮ้ยเล่นอะไรของพี่เนี่ยดูดิ โอ้โหปิงแดงขนาดนี้พี่จังหวะนี้มันต้องมีนี่แล้วแพ็กเสริม game mode
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
มันมีดิพี่โหพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยคอเกมอย่างเราอ่ะต้องเข้านี่แล้วสมัครเลยแอป myAIS พี่
ไมเอส
เนี่ยเข้าเลย ล็อกอินเข้าใช้งาน myAIS ด้วย MyID ของคุณ ที่หน้าหลักเลือก My Network ที่ประสิทธิภาพระบบจะแสดงคุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ต เลือกสมัคร GAME Mode กดเลือกแพ็กเกจนี้ กดยืนยัน เลือกช่องทางการชำระเงินที่คุณต้องการ จากนั้นกดซื้อแพ็กเกจ และรอรับ SMS ยืนยันก็เริ่มใช้งานได้เลย คุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะดีเยี่ยม
โอ้ย
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดพี่
มาแล้ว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 เย้ เล่นเกมลื่นไม่สะดุด
แค่สมัครแพ็กเสริม GAME Mode ง่ายๆผ่าน myAIS
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการและความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ